ผมพามาวน ให้ดูกันว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็วนกันมาเรื่อยๆแล้วขับออกหน้าถนนใหญ่ละเพื่อเช็คช่วงล่างนะครับเช็คเครื่องเช็คเกียร์ว่าเป็นอย่างไรนะครับรถคันนี้เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาระบบ แอร์ระบบความร้อนของรถคันนี้อยู่ในระบบที่ดีนะครับรถเครื่องไม่ heat นะครับรถคันนี้ถือเป็นรถ city car ประหยัดน้ำมันจริงนะครับลองใช้แล้วนะครับขับแล้วถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอันนี้เราขึ้นเนินลูกระนาดนะครับรถคันนี้ไม่มีเสียงช่วงล่างนะครับแล้วก็ยังตึบๆกันอยู่นะรถไม่ย้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้รถดีอยากขายเราหารถเล็กประหยัดน้ำมันนะครับ รูปทรงสวยหล่อเอาการเลยนะครับ รถคันนี้ครับภายในภายนอก จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะรีวิวนะครับให้เห็นทุกซอกทุกมุมของรถนะครับว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูว่ารถคันนี้ดีอย่างไร ไปกันเลยครับผม ก่อนที่เราจะไปดูในแต่ละมุมของรถคันนี้แจ้งก่อนครับ รถคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ ประมาณ หกหมื่น กิโลนะ book service ทุกอย่างเราแจ้งเลยมีกันครบนะครับ เอาเป็นว่าแจ้งกันเบื้องต้นประมาณนี้เราไปดูในแต่ละมุมของรถคันนี้กันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์นะครับในส่วนของโครงสร้างของรถคันนี้กันครับหน้ากลางหลังเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูเลย อ่ะดูไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะดูที่หัวน็อตก่อนก็ได้ครับอ่ามาใกล้ๆเลยหัวน็อตนี้ สองเม็ดนี้เดิมนะครับสองเม็ดนี้ซอกในเดิมนะ อ่าแจ้งก่อนเลยนะครับน็อตค่อยๆย้ายมาอ่ะดูกันครับผมบริเวณที่เป็นอุปกรณ์เครื่องยนต์นะครับบริเวณนี้เป็น เอ บี เอส นะ อ่ามีรอย คิว ซี นะครับจากโรงงานยังอยู่นะไม่เคยถอดนะครับยังเดิมๆนะครับจากโรงงานรอย คิว ซี นะครับที่เป็นรอยแต้มสีนะจากโรงงานทุกอย่างยังคงมีอยู่นะครับเห็นตามผมนะเห็นตามผมนะครับมาดูหน้าคานกันนิดนึงครับค่อยๆสไลด์กันไปดูนะครับหน้าคานของรถคันนี้น็อตเดิมนะครับรอยเบสอาร์คเห็นนะครับน้องอู๋ค่อยๆซูมไปนะสติกเกอร์นะครับเดิมนะยังเดิมนะครับขอบของสติกเกอร์นิดนึงครับไม่มีรอยฉีกนะครับไม่มีรอยแง้มนะครับบอกก่อนนะสติกเกอร์ยังเดิมนะครับจากโรงงานหน้าคาน รอยเม็ดอาร์คเท่ากันหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหัวน็อตอีกด้านหนึ่งครับหัวน็อตด้านนี้เป็นหัวน็อตเดิมๆนะครับอ่าลองดูครับน้องอู๋ค่อยๆซูมไปนะครับเดิมๆเลยนะมีมอกครับอยู่ในตรงนี้นะครับอ่า นี่คือในส่วนของความเดิมนะครับของโครงสร้างส่วนหน้าที่เราเห็นในส่วนของ รอยน็อตฝากระโปรงนะครับรถคันนี้น็อตเดิมนะครับสีไม่แตกไม่เคยขันมานะครับทุกอย่างยังยังเดิมๆเราทำให้เห็นก่อนกันว่ารถคันนี้ความสมบูรณ์ของรถมีความเดิมแค่ไหนนะครับอ่ะตอบโจทย์นะครับในส่วนหน้าของรถคันนี้ครับว่าทุกอย่างยังเดิมๆนะครับตอนนี้เราสตาร์ทรถนะครับและ ติดเครื่องอยู่นะครับถือว่ารถคันนี้เสียงไม่ดังไม่มีเสียงเคกของเครื่องยนต์นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เรา test drive กับรถคันนี้ก่อนที่จะทำการรีวิวเราบอกเลยว่า เครื่องเดินเรียบนะครับไม่สะดุดนะครับเร่งออกนะครับระบบเบรกของรถคันนี้เหยียบเบรกทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติช่วงล่างรถคันนี้ยังตึบๆอยู่นะผมใช้คำว่าตึบๆนะครับไม่ย้วยนะครับเข้าโค้งเข้าโค้งนะครับ ได้ตามปกตินะไม่ย้วยไม่แหกโค้งแน่นอนนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวแท้ไม่แท้นะครับอยู่ในการ warranty ของศูนย์เห็นไหมฮะน็อตเดิมนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะ เดิมนะครับเอาให้เห็นกันนะในส่วนของโครงสร้างส่วนหน้าของรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างในส่วนหลังนิดนึงว่ารถคันนี้โดนหลังมาหรือเปล่าหรือไม่ได้โดนนะครับแต่ ขอแจ้งก่อนครับก่อนรีวิวเราเช็คแล้วรถคันนี้ไม่โดนหลังมาเราไปพิสูจน์กันครับว่าเป็นอย่างไร มาที่ส่วนของโครงสร้างส่วนหลังของรถคันนี้ว่าเป็นอย่างไรหน้าเดิมนะครับมาดูดิว่าหลังของรถคันนี้เดิมไหมครับมาดูหัวน็อตครับหัวน็อตฝากระโปรงครับซ้ายและขวาต้องเหมือนกันนะครับน็อตสีไม่แตกนะครับไม่มีรอยไขควงใดๆทั้งสิ้นนี่คือฝั่งซ้ายน้องอู่ไปดูฝั่งขวาเลยตรงกันไหมซ้ายและขวาต้องตรงกันนะ อ่าโอเคแสดงว่าฝากระโปรงรถคันนี้ไม่เคยทงเคยถอดมานะครับรอยปงรอยปั๊มตัวอักษรยัง คงมีอยู่นะครับ เห็นไปตามผมนะผมเห็นอะไรท่านผู้ชมคลิป รถยนต์คันนี้ต้องเห็นเหมือนกันนะครับอ่าเรามาดูสันรถคันนี้นิดนึงครับ สันสวยครับรถคันนี้สันหลังไม่ยาวนะครับสันสวยนะครับรอยอาร์คนะครับหรือรอยเชื่อมของโลหะสองชิ้นนะครับเชื่อมกันนะรอยเดิมนะครับเป็นชิ้นสองชิ้นมีเม็ดอาร์คเชื่อมกันอยู่นะครับอ่าน้องอู่มาดูนิดนึงซ้ายไม่มีเข้านะครับขวามีเข้าไหม ขวาก็ไม่มีเข้านะครับรอยเดิมนะครับจากโรงงานนะใครที่ดูรถไม่เป็นเห็นครั้งแรกตะปุ่มตะป่ำเป็นรอยอย่างนี้อย่าคิดว่ามีปัญหานะอย่างนี้นี่แหละดีถ้าเป็นลักษณะเรียบเป็นแผ่นเดียวนั่นแหละครับปัญหาเกิดแน่นอนนะครับเราเห็นมาหลายคันแล้วนะว่าโดนมาเป็นอย่างไรวันนี้เราถือว่าเราให้ความรู้ไปด้วยเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นการนำเสนอรถคันนี้ไปด้วยอ่ะมาดูฝั่ง ด้านล่างนิดนึงครับรถคันนี้มีชงมีชนมาไหม อ่ะน้องอู่เริ่มขวาเลยครับ ขวาของรถคันนี้ครับเห็นไหมมีรอยซีลนะครับเป็นรอยซีลรอยซีลยังเป็นสีเดิมนะครับนะแต่ถ้าเป็นสีเรียบๆสีพื้นเดียวกันบอกเลยว่ามีโอกาสครับอ่ะลองดู เวนตรงนี้เลย เห็นไหมครับไม่มีนะรอยเม็ดอาร์คเดินปกติรอยซีลขาวทุกอย่างปกติบอกได้เลยครับรถคันนี้ด้านหลังส่วนล่างนะครับแล้วก็ด้านสันหลังซ้ายสันหลังขวารวมถึงฝากระโปรงรถคันนี้ไม่เคยแกะ ใดๆมาทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างของรถคันนี้ในส่วนของตอนหลังยังคงเป็น ชิ้นส่วนเดิมๆนะครับจากโรงงานนี่ปิดทุกอย่างสนิท ไม่มีปัญหาอะไรปิดทีเดียวอยู่ไม่มีเด้งกลับนะ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับหน้าหลังเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเสากลางของรถคันนี้ว่าเม็ดน็อตของเสากลางของรถคันนี้ยังเดิมอยู่หรือเปล่านะครับไปดูเลยครับ ที่เสากลางรถคันนี้อ่ะเริ่มที่เห็นเด่นชัดและใหญ่ที่สุดคือบริเวณเพลทนะครับตรงนี้จะบ่งบอกในเรื่องของตัวเลขนะครับของ chassis number นะครับของรถคันนี้และ ตัวเลขของสีของรถคันนี้นะครับเพลทยังอยู่ตตำแหน่งเดิมนะครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะแผ่นเพลทลักษณะเดิมไม่มีรอยบุบรอยขูดมานะครับยังตำแหน่งเดิมไม่บุบไม่ขูดโอเคถือว่าผ่านนะครับเราดูรอยหัวน็อต ที่ยึดประตูกับ ตัวถังของรถคันนี้ยังสีเดิมนะครับถ้าเป็นสีที่ถลอกเนี่ยเราบอกได้เลยรถคันนี้มีโอกาสครับที่จะมีการถอดประตูนะครับหรือการเปลี่ยนอ่ะแถมให้นิดนึงครับเห็นไหมครับรอยน็อตของรถคันนี้มีรอย คิว ซี หรือรอยแต้มสีนะครับจากโรงงานว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจสอบบริเวณนี้มาแล้วนะครับยังอยู่เดิมนะถ้าเคยมีการเปลี่ยนมารอย คิว ซี หรือรอย marking ที่คนชอบพูดกัน มีปัญหาแน่นอนนะครับก็ถือว่ารถคันนี้ครับ ในส่วนของหน้ากลางนะครับและหลังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นของรถคันนี้กันครับว่าเป็นอย่างไรเชิญ
ครับสำหรับเมื่อตะกี้เราก็ได้ไปดูละในส่วนของภายนอกของรถในส่วนของโครงสร้างนะครับว่าโครงสร้างรถเป็นอย่างไรคงจะเห็นกันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู ด้านนอกของรถคันนี้กันว่ามีความสมบูรณ์และมีออปชันอะไรให้มานะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมไฟมาแบบ ฮาโลเจนโปรเจคเตอร์นะครับทั้งสองด้านนะครับโคมไฟของรถคันนี้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาโคมสะอาดนะครับใสไม่เหลืองนะครับด้านข้างของรถคันนี้ทั้งสองด้านครับอยู่ในสภาพ เดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมสีโอเคสม่ำเสมอกันนะครับที่จับประตูเป็นที่จับโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะรถคันนี้รถคันนี้ ล้อครับอลลอยนะเป็นล้ออลลอยขอบสิบห้านะครับตัว จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นอลลอยแล้วนะครับในส่วนของ กระจกพับข้างนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ มีในส่วนของไฟเลี้ยวให้มา ทั้งสองด้านด้วยนะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างให้มาดีนะครับ รถคันนี้ต้องแจ้งเลยครับ ที่จับบอกนะ เป็นที่จับโครเมียมมีปุ่มยางนะตะกี้นะครับ เอาไว้ล็อกและปลดล็อกด้านท้ายรถคันนี้สวยครับ ผมบอกเลยนะรถคันนี้ ให้ฉายาว่าเป็นนายแบบตัวเล็กนะครับ แต่หล่อนะ ทรงหล่อนะครับ รถคันนี้ Suzuki ciaz หนึ่งจุดสอง รุ่นย่อย GLX สองพันสิบเก้า วิ่งมา หกหมื่น โล คันนี้สวยครับ มี Parking Sensor ด้านหลังให้มา สอง จุดนะครับ ในส่วนของ ด้านหลังครับ วางของนะครับ ขนาดบรรจุได้ประมาณ ห้าร้อยหกสิบห้า ลิตรนะครับ ตามสเปคนะครับ ในส่วนของขอบสันนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาสมบูรณ์ครับ มีรอยเม็ดอาร์คครบๆเลยนะครับ อ่า ด้านหลังไม่ต้องห่วงนะครับ มาด้านในของรถคันนี้ครับ บอกเลยว่าสวยตั้งแต่คอนโซลที่เห็นเลยนะครับ คอนโซลเขาค่อนข้างผายออกนะครับ ผายออกทำให้รถดูกว้างนะ ทำให้รถดูกว้าง คอนโซลสะอาดเรียบร้อยไม่แตกนะครับ ไม่มีรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับ พวงมาลัยรถคันนี้เป็นพวงมาลัย แบบหุ้มหนังนะครับ และมีสวิตช์ในส่วนของ bluetooth นะครับ สวิตช์ในส่วนของวิทยุนะ ปรับบวกลบได้นะครับ รถคันนี้ให้มาในส่วนของ Engine Start Stop นะครับ ปุ่มนะ ปุ่ม Start Stop นะครับ อ่า วิทยุรถคันนี้แน่นอนเป็น GLX แล้วจะแตกต่างกับ จี แอล นะ แล้วก็ แอร์รถคันนี้ให้มาเป็น แอร์ แบบดิจิตอลนะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ ตัว GLX ขึ้นไปนะ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัว low กว่านี้จะเป็นในลักษณะ เป็นแอร์หมุนนะครับ อ่า แอร์นี้ให้ทั้งตอนหน้าและตอนหลังนะครับ รุ่นนี้นะ ให้มาแบบสองช่องซ้ายขวานะครับ เบาะรถคันนี้เป็นเบาะผ้า fabric นะครับ อ่า สภาพของเบาะบอกเลยไม่มีขาดนะครับ ไม่มีนุ่นออกมานะ ไม่ ไม่ ไม่สกปรกนะครับ รถคันนี้กลิ่นข้างในไม่อาบ ไม่อับ ไม่สาบนะครับ รถคันนี้กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ มี central lock ให้มารถคันนี้ความปลอดภัยนะครับ มี เอ บี เอส นะครับ Airbag คู่หน้าให้มานะครับ อ่า ภายในสอบผ่านนะครับ คันนี้นะ ถือว่าเป็น city car ภายในที่ไม่แย่นะครับ สวยเลยนี่ ยอยพวงมาลัยนะครับ ด้านล่างให้ดู ถ้ารถที่เคยน้ำท่วมมาก็จะมีสนิมมานะ อ่ะ เรามาดูหัวใจรถคันนี้ครับ หัวใจรถคันนี้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับ ขนาด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ซีซี นะครับ แรงม้าสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ ถังน้ำมันนะครับ สูงสุด สี่สิบสอง ลิตรนะครับ ขนาดล้อ สิบห้า เป็นล้ออลลอยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็น Torsion Beam นะครับ นี่คือด้านล่างสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ในตำแหน่งเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อ่า พวงมาลัยแจ้งแล้วเป็นพวงมาลัย power นะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมีปุ่มสวิตช์ต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ภายในอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานปกตินะครับ ช่วงลงช่วงล่าง ดีเยี่ยมนะครับ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับอ่าสำหรับใครที่ชอบชมรถยนต์มือสอง ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้เรานิดนึงครับ รถดีอยากขายเราจะมาแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้รถดีอยากขายขอบคุณมากครับ เราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสอง คุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ